ก่อนที่จะได้มาประมูลร้านกาแฟในโรงพยาบาลพี่ต่อเองก็ทำเกี่ยวกับน้ำสุขภาพเป็นน้ำผักผลไม้สกัดเย็นนะคะซึ่งจะปราศจากน้ำตาลโดยที่ตัวเองนิสัยโดยส่วนตัวแล้วจะรักรักสุขภาพด้วยจะไม่ทานหวานนะคะณวันที่เราประมูลได้คุณหมอก็มาคุยนะว่าตรงนี้เราอยู่ตรงข้ามกับตึกผู้ป่วยเรื้อรังซึ่งเราต้องดูแลหลักๆเลยเมนูของเราจะต้องเป็นเมนูที่ผู้ป่วยทานได้คนไข้ตรงนี้มีตั้งแต่คนไข้ที่เป็นเบาหวานความดันหรือว่าเป็นโรคไตโรคเรื้อรังต่างๆนะคะที่เขาจะหมุนเวียนกันนัดเข้ามาทุกๆสองเดือนสามเดือนนะคะทีนี้การนัดของ เอ็น ซี ดี ตรงนี้เขาก็จะ มีวันนัดอยู่ว่าวันไหนเป็นในส่วนของคนไข้เบาหวานคนไข้ความดันทำให้เราอ่ะจะรู้กลุ่มลูกค้าของแต่ละวันว่าวันนี้เบาหวานนะแสดงว่าเมนูเครื่องดื่มที่เราจะชงให้เขาหรือแนะนำเขาก็จะต้องลดในส่วนของความหวานหรือพวก แป้งอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจากเป็นร้านกาแฟที่อยู่ตรงข้ามกับคลินิก เอ็น ซี ดี นะคะทีนี้ทางก็ต้องมีเจ้าหน้าที่เบื้องต้นเลยนะคะ เขาจะมาให้ความรู้เราด้วยส่วนหนึ่งว่าวันไหนมีคนไข้ประเภทไหนมาแล้วเขาจะทานอะไรได้แค่ไหนนะคะอย่างเช่นความหวานหวานได้ระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อก่อนคนไข้จะไปซื้อข้างนอกทานใช่ไหมคะ ดังนั้นพี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยไม่มีที่ไหนที่จะมีร้านอาหารของหวานกับของเค็มนี่อยู่หน้าตึก เอ็น ซี ดี เลย แสดงว่าต้องไปดูว่าร้านนี้มีเด่นอะไร เอ็น ซี ดี ถึงอนุญาตให้มาตั้งต่อหน้าคนไข้เบาหวานได้ แสดงว่าเขาต้องมีดี ดังนั้นก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาก็จะมีสูตรที่คุณหมอบุตรบอกมา ยี่สิบห้า กับสาม เอ่อ ห้าสิบ แต่อร่อย ถ้าเราสอนเขาจะไม่ค่อยเชื่อ เราก็สอนด้วยแต่เราให้แบบว่าต้นแบบว่าทำไมเขายังขายได้ แล้วก็อร่อยด้วย แล้วน้ำตาลน้อยด้วย แล้วคนเขาก็สามารถเอากลับไปทำที่บ้านกับในชุมชนได้
คือดีใจที่ได้ทำแบบนี้คือมีความรู้สึกดีเหมือนผลไม้อะไรต่างๆเราก็พยายามเน้นให้เขานะคะเน้นผลไม้สดแล้วก็เน้นเนื้อผลไม้เยอะๆโดยที่บางทีมีลูกค้าถามว่าใส่อย่างนี้จะได้กำไรอะไรไหม บอกว่าได้แต่ได้ไม่เยอะคือดีใจที่เราทำออกไปแล้วเขาทานได้แล้วก็ดีต่อสุขภาพของเขาอะค่ะ